วันนี้โดนอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ <laughs> สีภรรยาสีภรรยาผมบอกว่าไปส่งพัสดุให้หน่อยนะครับโดนแต่เช้าเลยโอ้ โอ้ไปไม่ได้ว่ะ ไปได้ป่ะโอ้ไม่ได้อยู่ เราต้องส่องดูพื้นที่ก่อนนะครับก่อนเราจะเข้านะเพราะว่าเราถอยยากนะเพื่อน เข้าแล้วออกยากอะไรประมาณนี้โอ้ปิวปิว วัสดุปิว กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Area sixty-two Channel สายลุยนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้โดนอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ <laughs> สีภรรยาสีภรรยาผมบอกว่าไปส่งพัสดุให้หน่อยนะครับโดนแต่เช้าเลยนะ <laughs> เอาไปซะอย่างนี้จะรอดไหมครับเพื่อนๆดูดิดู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  ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับยาง Timsun ยาง Timsun ไทยแลนด์เหนียวนุ่มทนหนึบได้ลองแล้วจะติดใจถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจ Timsun ไทยแลนด์หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ทิมสันออนไลน์ ดอท คอม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สี่ หก ห้า หก ห้า นะครับ ก็นี่นะครับก็จะเป็นพัสดุที่แฟนผม ให้ไปส่งวันนี้นะโอ้ดูดิ <laughs> วิธีการเคลื่อนย้ายที่ดีที่สุดนะฮะ เป็นไงเพื่อนๆแนวปะแนวไหม แนวไหม โอ้โคตรเท่เลย <laughs> อากาศกำลังดีเลยนะครับช่วงนี้ <laughs> ร้อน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 ๆหน่อย มีลมบ้าง เหมาะกับการออกทริปนะครับช่วงนี้ โอ้ใช้ได้เลยนะไม่ก็ไม่มีฝนนะ จะรอดไหมครับเพื่อนๆดูดิ <laughs> จะรอดไหมวะ <laughs> ช่วงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับเพื่อนๆโอ้ โอ้ถนนโคตรโล่งเลย โล่งมาก <laughs> ดูดิ โอ้มันปลิวอย่างนี้เลยนะ <laughs> ทำไมเขาขับช้าจัง ขับแค่สามสิบเองนะ ได้เหยียบหรือเปล่า <laughs> รถรุ่นอะไรวะเนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่เคยรู้จักเลย อยากจะแซงอยู่นะ แต่กลัว แต่กลัวแซงไม่พ้นนะ โอ้ ปิว ปิว วัสดุปิว <laughs> วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเคอรี่นะฮะ เคอรี่ปากซอยบ้านนี่แหละ ไม่รู้เขาเปิดหรือยังนะ ออก ออกแต่เช้านะครับ จะรอดไหมเพื่อนๆ จะรอดไหม รถเป็นเยอะๆไงไม่รู้เพื่อนๆ โอ้โห ปิวเว้ย <laughs> โอ้ รถมันเยอะจริงๆเว้ย โอ้ อันตรายนะครับเพื่อนๆ โอ้ย ปิว ปิวเว้ย ฟ้าบ เกือบมันชน เกือบชนเลยนะ โอ้ ไม่กล้าเสี่ยงเว้ย เอามานี่ดีกว่า เราเข้าซอก โอ้ เข้าซอกก็ตามเดิมนะฮะ ติด <laughs> ออกมาเหมือนเดิม <laughs> กลัว กลัว โอ้ ผมจะถึงนู่นกี่โมงแล้วเนี่ย ถึงเคอรี่กี่โมงแค่ปากซอยนะฮะ ทำไมรถติดนานจังวะ กลัว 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 ว้า โอ้โห ไม่ใช่ละ <laughs> โอ้ โอ้ ไปไม่ได้ว่ะ ไปได้ป่ะ โอ้ ไปได้อยู่ เราต้องส่องดูพื้นที่ก่อนนะครับ ก่อนเราจะเข้านะ เพราะว่าเราถอยยากนะเพื่อน เข้าแล้วออกยากอะไรประมาณนี้ มันถอยยากนะครับ นี่นะ เราก็ค่อยๆไป ค่อยๆไป ต้อง เราต้องมองขวาก่อน ต้องมองขวาก่อนนะ ไม่ใช่มองซ้ายนะ มองขวาก่อน <laughs> กันเลย เราต้องมองขวาก่อนนะ ก่อนที่จะไปซ้าย <laughs> ก่อนที่จะมองซ้ายนะ ต้องมองขวาก่อนว่าจะมีรถออกมาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะ <laughs> ผมกะไปแค่ปากซอยนะเนี่ยโอ้ย จะหลุดจากซอยนานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> รถติดเกินนะฮะ ทันไหม เราจะกลับรถทันไหม โอ้ไม่ทันเว้ย <laughs> เดี๋ยวเรากลับรถเข้าปั๊มบางจากนะฮะ ผมว่าเคอรี่มันอยู่บางจากเลยนะปั๊มบางจากนะตรงนี้เนี่ยใกล้ๆนะ โอ้โอ้โอ้ เบรกไม่ได้ เออ มันเข้าตรงไหนวะ เข้าตรงนี้แหละ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเคอรี่นะฮะ ดูในซอยเป็นโล่งๆนะครับแต่ว่าออกมานี่ก็รถติดเหมือนเดิมนะวุ้นพุ่น ดูดิรถอะไรมาเยอะแยะจังเลยนะฮะ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆเป็นไงเก๋ป่ะ โอ้ เดี๋ยวผมขอไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะฮะ ทำธุระสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมไปส่งพัสดุก่อน หรือว่ามามาขี่รถเล่นเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมไปส่งพัสดุก่อนแป๊บหนึ่งนะครับไป ตอนนี้ผมก็ทำธุระเสร็จแล้วนะครับก็คือมันส่งพัสดุไม่ได้นะฮะ เขาบอกว่าให้ไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ โอ้ย <laughs> ผมน่าจะบอกเป็นอย่างอื่นเนาะส่งไปเนี่ย ที่ส่งก็คือเป็นเหรียญโปรยทานนะฮะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือมันส่งพัสดุไม่ได้นะ ต้องบอกต้อง ไปบอกแฟนนั่นแหละว่าเออเหรียญโปรยทานนี่เขาห้ามเขาห้ามส่งนะถ้าว่าเป็นเงินอะไรพวกนี้เขาห้ามส่งไว้เขาไม่รับเขาไม่รับส่งพัสดุให้นะครับ อ๋อ ก็คือมาส่งรอบนี้ก็คือไม่ได้ส่งนะเดี๋ยวต้องไปที่อื่นแล้ว โอ้ ทำไมขับเร็วจัง ไม่เห็นรถออกมาหรือไง โอ้ ถุงจะปิ้วเอานะฮะ <laughs> สรุปแล้วก็คือส่งไม่ได้นะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่นะครับก็คือการ <laughs> นี่นะครับก็คือเวลาผมที่จะออกไปไหนมาไหนนะครับ มีพัสดุใส่ถุงอะไรประมาณนี้ ผมก็จะแขวนอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำแบบผมบ้างก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ ก็คือใครอยากรู้ว่าเฮ้ยมีคนทำแบบเดียวกันกับผมหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ค่อยสะพายกระเป๋าอะไรเท่าไหร่นะครับ ผมจะเป็นสไตล์แบบว่าแขวนอะไรแบบนี้นะ ถ้าถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
You left me outside in the cold again. I think I'm alright, but I'm lost within. Took over my life, so it has to end. It's over this time, yeah, you came and went. You left me outside in the cold again. I think I'm alright, but I'm lost within. Took over my life, so it